กรรมออเดอร์ตอน เหยี่ยวกรรม ลุงสมเลี้ยงไก่บ้าน ปล่อยให้คุ้ยเขี่ยหาอาหารเอง สมัยเมื่อห้าสิบปีก่อน เหยี่ยวยังมีชุกชุม อาหารโปรดอย่างหนึ่งของมันก็คือลูกไก่ที่แม่พาออกหาอาหาร คุ้ยเขี่ยอยู่ในบริเวณบ้านนั่นเอง เจ้าของบ้านต้องคอยไล่เหยี่ยว ไก่ของลุงสมก็ไม่พ้นเงื้อมมือเหยี่ยวเหมือนกัน ลูกไก่ของแกจึงเหลือรอดครอกละไม่กี่ตัว สร้างความโกรธแค้นให้ลุงสมอย่างมาก จนต้องหาวิธีดักเหยี่ยวที่เรียกว่า ดักตัง วิธีทำคือเหลาไม้ไผ่เล็กๆสามสี่อัน ปลายข้างหนึ่งทายางไม้ที่มีความเหนียวเหมือนกาวชั้นดี แล้วปักห่างๆเป็นวงกลม ตรงกลางปักไม้มัดขาลูกเจี๊ยบชะตาขาดตัวหนึ่งไว้เป็นเหยื่อล่อ ไก่ที่เหลือลุงสมขังไว้ในสุ่ม ถ้าเหยี่ยวโผล่ลงมาโฉบลูกไก่ไม่ว่าจะเข้าจากมุมไหน ปีกของมันจะติดยางไม้เหนียวสลัดไม่หลุด แกรอเวลาที่เหยี่ยวจะบินลาดตระเวนออกหาเหยื่ออย่างใจเย็น เพียงสองวันเหยี่ยวเคราะห์ร้ายก็บินโฉบผ่านเหนือบ้านลุงสม สอดส่ายสายตาหาลูกไก่ เหยี่ยวได้ชื่อว่าเป็นนกที่สายตาแหลมคมมองเห็นไกลลิบ แม้จะเป็นจุดเล็กๆบนพื้นดินเท่านั้นก็ตาม มันทิ้งตัววูบลงมาเหมือนนักดิ่งพสุธา เมื่อแลเห็นเหยื่อเคลื่อนไหวอยู่เบื้องล่าง ปีกสองข้างของมันโอบรอบไม้ไผ่ทายางเหนียวเข้าเต็มเปา มันดิ้นรนสุดฤทธิ์จนขนกระจุยออกมาหลายเส้น แต่ยังติดยางเหนียวอยู่กับที่ นี่จึงเป็นที่มาของคำว่า ติดตัง ที่นำมาใช้โดยปริยายหมายถึง คนที่ไม่มีทางไปหรือไปไหนไม่รอด ลุงสมย่างสามขุมเข้าหาเหยี่ยวด้วยความโกรธแค้นดวงตาแทบลุกเป็นไฟ แกคว้าขาเหยี่ยวกำรวบไว้แน่นหนา กระชากปีกที่ติดตังออกมาอย่างไม่ปราณีปราศัย ขนเหยี่ยวหลุดเป็นกระจุกติดมือมา พร้อมเลือดจากโคนปีกไหลเป็นทาง ลุงสมคว้ามีดพร้าคมกริบ กดขาเหยี่ยวลงบนตอไม้แล้วฟันฉับลงไปสุดแรง เท่าความโกรธในใจของแก ขาเหยี่ยวสองข้างขาดกระเด็น เหยี่ยวดิ้นพล่าน ลุงสมโยนเหยี่ยวไร้ขาขึ้นกลางอากาศ มันทะยานบินไปด้วยแรงปีกเปื้อนเลือดของมันสุดกำลัง จนหายไปในเวิ้งฟ้า ไม่มีใครรู้ว่าเหยี่ยวตัวนั้นต้องทรมานแค่ไหนกว่าจะสิ้นใจตาย ความเจ็บปวดคงค่อยๆแผ่ซ่าน เลือดคงหยดหยาดจนหมดตัวก่อนจะสิ้นแรงสิ้นลมร่วงตกลงมาด้วยความแค้นของมนุษย์คนหนึ่ง เวลาผ่านไปนานกว่ายี่สิบปี ลุงสมลืมเรื่องเหยี่ยวไปนานแล้ว แกกับเมียเลิกทำนาเมื่อย่างเข้าวัยสูงอายุ ลูกสามคนมีครอบครัวไปหมดแล้ว ลุงสมนั่งจักตอกเหลาหวายทำเครื่องจักสานพอเป็นรายได้ แกยังเดินเหินได้ดี ผิดกับป้าพิมพ์ ที่เริ่มมีอาการแข้งขาอ่อนแรง เดินช้าลงจนถูกลุงสมตวาดเอาบ่อยๆ เวลาใช้ให้หยิบของและไม่ทันใจ แกปักใจเชื่อว่าเมียเป็นคนขี้เกียจไม่อยากทำงาน เดินช้าๆ หุงข้าวทำกับข้าวก็เชื่องช้ายืดยาดน่ารำคาญ แต่จะดุจะด่าอย่างไรป้าพิมพ์ก็ไม่เคยเดินเร็วขึ้น จนลุงสมขี้คร้านจะด่า ป้าพิมพ์เดินช้าลงเรียกตามภาษาชาวบ้านว่าเดินต่อตีนคือก้าวสั้นเท่ากับความยาวของเท้านั่นเองในที่สุดก็เป็นคนไข้ติดเตียงอาศัยวิมลลูกสาวคนโตที่มีสามีมาอยู่ด้วย ช่วยดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำอยู่นานเจ็ดเดือนจึงเสียชีวิต เมื่อไม่มีเมียให้บ่นให้ด่าลุงสมก็คิดถึงปราณีลูกสาวคนเล็กมากขึ้นลูกสาวคนนี้ไปทำงานที่โรงงานในกรุงเทพ จนอายุสามสิบปีก็มีสามีบ้านลูกเขยอยู่ถึงเชียงรายลูกสาวบอกว่าเป็นคนดอย แกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนดอยคือคนแบบไหนเพราะไม่เคยเห็นหน้าอาศัยลูกสาวคนโตโทรศัพท์ถามไถ่กัน วันหนึ่งปราณีก็ส่งข่าวมาว่าจะไปอยู่บ้านสามีที่เชียงรายที่นั่นไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ปราณีขาดการติดต่อไปนานหนึ่งปีเต็ม จู่ๆก็มีคนส่งข่าวมาถึงวิมลว่าปราณีป่วยให้ไปรับกลับบ้านสัญญาณโทรศัพท์ขาดขาดหายหายดีที่วิมลจดชื่อหมู่บ้านตำบลไว้ได้ เธอจึงเดินทางไปกับชัยคืนนั้นทันทีพอฟ้าสางก็ถึงหมู่บ้านเล็กๆบนดอยสูง เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่พูดภาษาไทยได้ดีพาทั้งสองไปที่กระท่อมทรงคุ้มต่ำติดพื้นหลังหนึ่ง ภายในกระท่อมค่อนข้างสลัว วิมลกับพี่ชายเพ่งมอง มุมหนึ่งเป็นเตาฟืนก่อไฟทำอาหารและให้ความอบอุ่นมีแคร่นอนมุมห้องอยู่สองแคร่บนพื้นดินกลางกระท่อมร่างตะคุ่มที่นอนเหยียดยาวอยู่นั้นทำให้วิมลเข่าอ่อนทรุดฮวบลงข้างๆปราณี พี่มน ปราณีน้ำตาไหลดีใจที่สุดที่เห็นหน้าพี่สาวพี่ชาย ทำไมนอนอยู่กับดินอย่างนี้ วิมลกลั้นน้ำตาแทบไม่อยู่ ก็มันหนีไปแล้วพี่มนไม่บอกสักคำปราณีหมายถึงสามีที่หนีหายไป วิมลจึงนึกทบทวนว่าคนที่โทรศัพท์ไปบอกเธอให้มารับปราณีก็น่าจะเป็นน้องเขยตัวแสบนั่นเอง นอนกับดินกับทรายเหมือนหมูเหมือนหมา ชายโกรธจัด ปราณีนอนบนพื้นดินแข็งๆจนพื้นเป็นมันเลื่อมเพราะเธอพยายามจะลุกขึ้นเมื่อลุกไม่ได้จึงนั่งถัดไปมา กลางคืนมีผ้าห่มผืนบางคลุมกายเพียงผืนเดียว มันไม่ยอมให้นอนบนแคร่ด้วยพ่อแม่มันก็ไม่ว่า ปราณีสะอื้นฮักชัยกับวิมลพาน้องไปโรงพยาบาลทันที หมอวินิจฉัยว่าปราณีเป็นโรคเส้นเลือดตีบในสมองเมื่อไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีก็ทำให้อาการหนักขึ้น สุดท้ายจึงกลายเป็นอัมพาตครึ่งซีกด้วยวัยเพียงสามสิบเอ็ดปี ในที่สุดปราณีก็กลับมาบ้านได้ยาจากโรงพยาบาลมากินได้ไปพบแพทย์ตามนัดเท่านั้น ชัยกั้นใต้ถุนบ้านไม้ให้เป็นห้องนอนของน้องสาวหลังจากเพิ่งทำห้องให้พ่อเสร็จเมื่อไม่นานเพราะพ่อบ่นว่าไม่อยากเดินขึ้นบันได ไม่นานหลังจากปราณีกลับมาบ้านลุงสมเริ่มปวดขาโดยไม่มีสาเหตุแกโทษว่าเพราะนั่งจับตอกสานตะกร้านานเกินไปพอลุกขึ้นก็ชาถึงปลายเท้า หมอวินิจฉัยว่าเป็นโรคกระดูกทับเส้นที่เอวจึงปวดลงขา หมอให้ทำกายภาพบำบัดอยู่นานนับเดือนในที่สุดแกก็ไม่ยอมไปรักษาอีกเพราะอาการไม่ดีขึ้นมีแต่จะแย่ลงเรื่อยๆจากที่ปวดข้างเดียวก็ลามมาปวดทั้งสองข้างทั้งปวดและชาจนก้าวขาได้ช้าลง ลูกชายบ่นว่าแกขี้เกียจไม่ทำตามหมอสั่ง แวบหนึ่งแกคิดถึงเมียที่ตายจากไป คำว่าขี้เกียจนี่ไม่ใช่หรือ ที่แกเคยด่าเมียเสียหายหายจนตายจากไป ลุงสมต้องอดทนฝืนใจเดินรอบบ้านทุกวันแต่ละก้าวแต่ละก้าวก็แทบน้ำตาร่วง แกหวั่นใจว่าวันหนึ่งแกต้องนอนติดเตียงเหมือนเมียถ้าไม่พยายามฝึกเดินเรื่อยๆยิ่งลูกชายมาเห็นว่าแกนั่งเฉยๆอยู่ใต้ต้นไม้ก็มักจะต่อว่าอย่างรุนแรงไม่ต่างจากที่แกเคยทำกับเมียแม้แต่น้อยมีแต่วิมลที่เอาใจใส่ดูแลอย่างดี แต่วิมลก็มีลูกสาวต้องดูแลหลานน้อยกำลังเรียนชั้นประถมปีที่หนึ่ง แต่แล้ววิมลก็ล้มป่วยกระทันหันขณะกวาดบ้านวิมลหนาวเยือกขึ้นมาอย่างไม่รู้สาเหตุ มือที่จับไม้กวาดขยับไม่ได้ยกแขนขวาไม่ขึ้น ไปหาหมอหมอให้กลับบ้านเพราะหาสาเหตุไม่พบ อีกสามวันต่อมาวิมลมีไข้สูงต้องเข้าโรงพยาบาลอีกครั้ง คราวนี้พบว่าวิมลติดเชื้อในกระแสเลือดและเสียชีวิตในหนึ่งสัปดาห์ถัดมา ลุงสมแทบคลั่ง เมื่อลูกสาวที่เคยปรนนิบัติแกตายจากไปยังไม่ทันตั้งตัวหนึ่งเดือนต่อมา ลูกเขยก็มีเมียใหม่ทิ้งแกไว้กับหลานสาววัยเจ็ดขวบยังไม่อีนังขังขอบ ดีที่บ้านอยู่ไม่ไกลโรงเรียนนักหลานพอจะเดินไปเองได้ แกต้องพยุงตัวเดินไปหุงข้าวเองตักข้าวเอาไปป้อนลูกสาวอีกคนที่ช่วยตัวเองไม่ได้ ยังดีที่ลูกชายแวะเวียนมาดูเอากับข้าวสำเร็จมาให้วันละครั้งก่อนไปทำงาน แกกับลูกหลานต้องกินให้ได้ครบสามมื้อ เมื่อหลานสาวเอาจ้างเขาสิบขวบ พอช่วยเหลือคนในบ้านได้ชะตากรรมก็ยังไม่หยุดกลั่นแกล้งเมื่อพบว่าหลานสาวที่หวังพึ่งนั้นเป็นเด็กพิเศษพูดจารู้ความทำงานบ้านได้ แต่สติปัญญาจะร่ำเรียนต่อไปคงไม่มีอายุสิบสี่ก็เริ่มโตเป็นสาวแล้วยังอยู่ป หก ลุงสมเลยให้ออกจากโรงเรียน หลานมาอยู่บ้านได้ไม่นานก็คบเพื่อนชายบางวันไม่กลับบ้าน แกไม่มีปัญญาออกตามหา ถ้าเป็นเมื่อก่อนที่ร่างกายแข็งแรงไม่แน่ว่าแกจะตีหลานจนสลบคาไม้หรือไม่ ลูกๆสามคนไม่มีใครดื้อรั้นเกเรหนีเที่ยวแบบนี้ ในที่สุดสิ่งที่ลุงสมกลัวก็เกิดขึ้นจนได้หลานสาววัยไม่เต็มสิบห้าอุ้มท้องกลับบ้าน เหลนเกิดมาไม่มีพ่อเป็นเรื่องแน่นอนอยู่แล้ว สำคัญกว่านั้นคือปากท้องที่ต้องเลี้ยงดูกันมากขึ้น ทุกวันนี้ได้แต่อาศัยลูกชายเท่านั้นที่รับภาระซื้อข้าวสารกับข้าวมาให้กิน ลุงสมคิดอย่างกลัดกลุ้มจนอยากตายให้พ้นๆไป พอเหลนอายุได้สองเดือนลุงสมก็ลุกเดินไม่ได้อีกนอนติดเตียงจมขี้จมเยี่ยวเพราะหลานสาวสติไม่เต็มของแกไม่ได้เดินมาดูบ่อยนัก ลุงสมหวนคิดถึงเหยี่ยวตัวนั้นบ่อยๆแกแน่ใจว่าเหยี่ยวตัวนั้นมาทวงแค้นทำให้ลูกเมียเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตลูกที่พอจะพึ่งได้ก็ตายจากไป สิ่งที่แกต้องชดใช้ช่างหนักหนายิ่งนัก กรรมเลี้ยงลุงสมไว้นานห้าปี จึงปล่อยแกไป